ผู้ชี้แจงได้ชี้แจงแถลงต่อไปครับ
เรียน ท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพ เรียนท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ เพื่อให้เป็นไปตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราที่ เจ็ดสิบเจ็ด ผมพลเอกชนะทัพ อินทามระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมคณะ ขอสรุปรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินดังนี้ ประการที่หนึ่ง การกำกับการตรวจเงินแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินระยะยาว พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประการที่สอง สรุป ผลเรื่องสำคัญที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้มีการเสนอแนะ เกี่ยวกับการใช้เงินแผ่นดินให้เกิดผลสัมฤทธิ์ และมีประสิทธิภาพ กล่าวคือ ตรวจสอบระบบสารสนเทศว่ามีการควบคุมเพียงพอ และมีประสิทธิผล ตามมาตรฐานการควบคุมเทคโนโลยีสารสนเทศ ภายใต้สภาวะแวดล้อมของระบบสารสนเทศที่ใช้ และเสนอแนะให้ควบคุมทั่วไป และการควบคุมเฉพาะระบบจำนวน ห้า ระบบ และ ห้า หน่วยงาน ตรวจสอบรายงานการเงินแผ่นดินที่มีผลกระทบต่อฐานะการเงินของรัฐบาล โดยให้ความสำคัญการตรวจสอบการบัตรตามกฎหมาย อันเป็นนกลไกสำคัญในการส่งเสริม การรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ ตรวจสอบบัญชีทุนสำรองเงินตราประจำปี ตรวจสอบการบัตรตามกฎหมายในภาพรวม ประเด็นการใช้จ่ายเงินเพื่อการแก้ไขปัญหาเยียวยาและการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า การใช้จ่ายงบประมาณเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาทางด้านสังคม การใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณเรื่องการใช้จ่ายเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรอง จ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น และการใช้จ่ายเงินในการปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการ สามัญวุฒิสภา ทั้งนี้ยังได้ตรวจสอบพบกรณีข้อบกพร่องในการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ต่อเนื่องจากการตรวจสอบ รายงานการเงินรวมทั้งการตรวจสอบรายจ่ายจากการประเมินความเสี่ยงของหน่วยรับตรวจ เป้าหมายผลผลิต จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รายงาน แต่สามารถดำเนินการเสร็จเป็นผลผลิตจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด รายงาน รวม เจ็ดร้อยสิบเก้า หน่วยงาน โดยตรวจสอบพบข้อสังเกตจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเก้า รายงาน รวม สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วยงาน นอกจากนี้ยังได้มีการตรวจสอบรายได้ การจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน และการบริหารทรัพย์สินของรัฐ การตรวจสอบข้อเท็จจริง การตรวจสอบกรณีพิเศษ การตรวจสอบเชิงป้องกัน และการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ในการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐ โดยเป็นการตรวจสอบแผนงาน งาน โครงการ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ จำนวน สี่ ยุทธศาสตร์ รวมจำนวน สิบสาม รายงาน การตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพ การดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคม โดยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบเก้า รายงาน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินผล ติดตามตรวจสอบความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์ ในการบริหารเงินแผ่นดินที่ตอบสนองต่อการนำไปสู่ การพัฒนาที่ยั่งยืน จำนวน สี่ รายงาน การดำเนินการด้านความผิดวินัยการเงินการคลังของรัฐ โดยติดตามและประสานงานเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามคำวินิจฉัยสั่งลงโทษทางปกครอง ที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาด ความผิดวินัยทางงบประมาณและการคลัง และกำหนดโทษทางปกครอง ซึ่งผู้ถูกลงโทษจะต้องชำระเงินค่าปรับทางปกครอง และนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน จำนวน สิบสี่ ราย ติดตามและประสานงานให้มีการชำระค่าปรับจำนวน สี่จุดสองแปด ล้านบาท ด้านการต่างประเทศทำหน้าที่ในคณะมนตรีองค์การตรวจสอบสูงสุดระหว่างประเทศหรือ INTOSAI Governing Board โดยเข้าร่วมการประชุมสมัชชาองค์การสถาบันการตรวจสอบสูงสุดระหว่างประเทศ และเข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีสถาบันการตรวจสอบสูงสุดแห่งภูมิภาคเอเชีย หรือ แอสโซไซ ณ เมืองปูซาน สหพันธรัฐ สาธารณรัฐเกาหลี ในฐานะเป็นประธาน แอสโซไซ และทำหน้าที่ในการติดตามขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ Bangkok Declaration สองพันยี่สิบเอ็ด การทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบภายนอก การสร้างความร่วมมือทางวิชาการเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน กับองค์กรตรวจเงินแผ่นดิน ของอินโดนีเซีย การเผยแพร่ผลงานทางวิชาการด้านการตรวจเงินแผ่นดินในเวทีระหว่างประเทศ สำหรับการปฏิบัติงานของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปตามนโยบายและหลักเกณฑ์มาตรฐาน การตรวจเงินแผ่นดินที่คณะกรรมการ ตรวจเงินแผ่นดินได้วางไว้อย่างครอบคลุมทุกด้าน ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภา วุฒิสภาผู้ทรงเกียรติได้สอบถามได้ให้ข้อสังเกต โดยผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน พร้อมที่จะชี้แจงรายละเอียดและตอบข้อซักถามในเรื่องการตรวจสอบให้ที่ประชุมทราบต่อไปขอบคุณครับ